ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ คู่ครองที่จะอยู่กับคุณตลอดไปจนแก่เฒ่าเขาคนนั้นคือใคร ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณ คลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ เราไปถามไพ่ทาโร่กันชัดๆเลยนะ คู่ครองที่จะอยู่กับคุณตลอดไปจนแก่เฒ่าเขาคนนั้นคือใคร แล้วพวกคุณจะได้อยู่ด้วยกันตอนไหน ขอชัดๆเลยนะคะ ขอให้เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ Six of Swords คนทางไกลต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบมาเจอกัน หรือการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วนะ ปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันยังค้างคาใจหรือสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ในตอนนี้ สงครามมรสุมในชีวิตของคุณมันกำลังจะจบสิ้นลงแล้วนะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณที่ดีกว่า Three of Wands พวกคุณอยู่ห่างไกลกันจริงๆนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบมาเจอกัน บางคนไกลคนละประเทศด้วยนะ มีเรือลำใหญ่ด้วย คือ เรื่องงานอาจจะนำพาพวกคุณมาพบมาเจอกันก็ได้นะ เขาเป็นคนที่มีการรอคอยการวางแผนอนาคตของตัวเองไว้เป็นอย่างดีมากๆ คนคนนี้เขามองอนาคตการไกลไปพร้อมกับคุณด้วยนะ หรือไม่คนคนนี้แหละ คนที่คุณเฝ้ารอคอยอยู่เสมอ คนที่คุณนับวันเวลาที่จะมาพบมาเจอกันนั่นแหละ อีกไม่นานแล้วนะ พวกคุณจะได้มาพบมาเจอกัน พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันด้วย หรือถ้าพวกคุณมีปัญหาที่ยังไม่เข้าใจกัน ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วนะ Four of Swords สถานการณ์ในตอนนี้นิ่งๆเงียบๆไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ หรือไม่คนเดิมๆคนเก่าๆของคุณนั่นแหละ คนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจมาก่อน เขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณแล้วนะ Four of Wands เขาจะกลับเข้ามาแต่งงานกับคุณนั่นเอง คนคนนี้ ถ้าพวกคุณแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้ว พวกคุณจะครองคู่กันตลอดไปจนแก่เฒ่าเลยนะ เขามีความรักความจริงใจ มีความมั่นคงกับคุณมากๆ Eight of Wands เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณอีกครั้งนะ ถ้าคุณให้โอกาสเขา คนคนนี้เขาจะปรับปรุงแก้ไขในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้มันดีมากๆ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ ธิดารู้สึกว่าพวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้จะมีแต่ความสุขความสมหวังจริงๆนะ The Fool ที่ผ่านมาพวกคุณน่าจะเดินหันหลังจากกันไปจบกันไปแล้ว หรือถอยออกมาคนละก้าวเพื่อให้พื้นที่กันและกัน ให้พวกคุณได้เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้น แล้วคนคนนี้เขาตัดสินใจแล้วเขาจะเดินทางกลับมาง้อขอโอกาสคุณนะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรมาขวางกั้นเขาก็ไม่กลัวแล้ว เขาต้องการคุณมากๆ แฮงแมน ไม่ว่ายังไงก็ตามคนคนนี้เขาไม่สามารถลืมคุณได้จริงๆนะ เขาตัดคุณไม่ขาด เขาตื่นรู้แล้วด้วย เขารับรู้ความต้องการที่ชัดเจนของตัวเองมากๆ คุณคือคนที่สำคัญในชีวิตของเขาแล้วนะ เขารู้ตัวมากๆ แล้วตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณแล้วด้วย Four of Coins เขาไม่ยอมปล่อยคุณง่ายๆหรอกนะ เขายังกอดความสัมพันธ์เอาไว้อย่างแน่นเลย คือคนคนนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่สำคัญต่อใจเขามากๆ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรในตอนนี้หรือมีอุปสรรคปัญหาอะไร เขากำลังจะหาวิธีกลับมาหาคุณกลับมาขอโอกาสคุณแน่ๆ เขาจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ Justice คนคนนี้เขาจะเข้ามาพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้เห็นว่าเขารักคุณมากมายแค่ไหน เขารักคุณด้วยความจริงใจ ให้คุณให้ความเป็นธรรมกับเขาหน่อยนะ เขาอยากให้ได้รับโอกาสจากคุณ เขาจะกลับมาปรับปรุงแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้น เพราะตอนนี้เขาพร้อมที่จะดูแลคุณได้เป็นอย่างดีมากๆ King of Coin คนคนนี้ เขารักคุณมากมายเลยนะ เขาจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ คนนี้เขาจะทุ่มเท เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะคุณให้ได้ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณรักเขา เพื่อให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจ เขากลับมาครั้งนี้เขาจะพยายามลบปมในใจของคุณนะ เรื่องราวที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณเอาไว้มามากมายในอดีตน่ะ เขาจะลบมันออก เขาจะพยายามตอบแทนคุณ เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณลืมเรื่องราวที่ผ่านมาให้ได้ และเขาจะเข้ามาเอาชนะใจคุณด้วยนะ เพราะคุณคือคนที่มีค่าที่สุด คุณคือคนที่สำคัญในชีวิตของเขาไปแล้ว และเขาไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรเลย เขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะกลับมาแต่งงานกับคุณด้วยนะ Page of Wands คนคนนี้เขาได้ไปเรียนรู้หาประสบการณ์ในชีวิตมามากมายหลายสิ่งหลายอย่าง มันทำให้เขาเติบโตมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาเขามองข้ามคุณไปจริงๆนะ เขาเคยด้อยค่าคุณไม่ให้เกียรติคุณด้วยซ้ำ แต่ตัวคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาให้ได้ คุณทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ แต่คนคนนี้กลับละเลยไม่สนใจคุณ ในตอนนี้เหมือนชะตาความรักของพวกคุณมันกำลังจะกลับกันแล้วนะ ต่อจากนี้เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ เขาอยากให้คุณเห็นความสำคัญของเขา เขาอยากให้คุณรักเขาเหมือนที่เคยเป็น คือตอนนี้เขาสามารถจัดการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเมื่อก่อนคุณอยากให้เขาจัดการ อยากให้เขาทำสิ่งนั้นๆให้เพื่อคุณน่ะ เขากำลังเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบสิ้นลงนะ แล้วเขาจะกลับมาแต่งงานกับคุณ เขาอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมคุณอย่างมีความสุข คนคนนี้เขาจะอยู่กับคุณตลอดไปจนแก่เฒ่าด้วยนะ พวกคุณจะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปด้วยกัน พวกคุณจะไม่จากกันไปไหนอีกแล้วนะ คนคนนี้คือคู่ครองตัวจริงของคุณในชาติภพนี้ แล้วพวกคุณกำลังจะสุขสมหวังในความรักกันแล้วนะ พวกคุณจะอยู่ด้วยกันตลอดกาล ไม่มีทางแยกจากกันไปไหนอีกแล้วจริงๆนะ อยู่ด้วยกันแล้วพวกคุณจะมีความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่ง จะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ธิดาขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ Touch your loved one พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายดูแลใส่ใจคุณ เขาจะเอาอกเอาใจคุณให้มากๆ คนคนนี้เขาจะเข้ามาปกป้องคุ้มครองคุณนะ เขาไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายคุณอีกแล้ว เขาจะทนุถนอมคุณเป็นอย่างดี ถ้าพวกคุณมีลูกด้วยกันแล้วนะ คนคนนี้เขารักคุณกับลูกมากๆ เขาคิดถึงลูกเขามากๆด้วย Look to your inner strength คือให้คุณมองลงไปลึกๆในจิตใจของคุณนะ คุณมีความเข้มแข็งหนักแน่นมากๆ คุณผ่านเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตมาได้แล้ว มันทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น หรือในตอนนี้ถ้าใครยังมีความเครียดความกลัวที่มันมาบดบังความสุขในชีวิตของคุณอยู่ ให้คุณลุกขึ้นมาสู้นะ อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ เพราะมันกำลังจะถึงเวลาที่ใช่ของคุณ คุณจะสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาที่คุณลงมือทำแล้วนะ The Union of Heart พวกคุณคือคู่ twin flame คู่จิตวิญญาณนั่นเอง ความรักของพวกคุณไม่ได้มาง่ายๆแน่ๆ มันช่างหนักหน่วงแสนสาหัสมากๆ พวกคุณจะต้องผ่านการแยกจากกันก่อนนั่นแหละนะ ให้พวกคุณได้มีการตื่นรู้ ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงขึ้น ให้คุณละวางอีโก้ลดอัตราตัวตนรักไร้เงื่อนไขให้เป็นก่อนนั่นเองนะ เพื่อให้คุณได้มีการปล่อยวางกลับมารักตัวเองให้เป็น อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วถ้าพวกคุณผ่านบททดสอบมันมาได้แล้วจักรวาลจะนำพาพวกคุณกลับมายูเนียนกันแน่นอน ความรักครั้งนี้จะมีความสุขความสบายอกสบายใจมากๆด้วย ช่วงที่พวกคุณแยกจากอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็ตามนะแต่จิตวิญญาณของพวกคุณข้างในลึกๆมันเรียกร้องหากันและกันอยู่เสมอ พวกคุณคือจิตวิญญาณดวงเดียวกันนั่นเองสองกายหัวใจเดียว นุชชู รักกันครั้งนี้ ถ้าพวกคุณยังไม่มีลูกกันนะคนคนนี้เขาอยากมีลูกกับคุณแน่ๆเพราะมีเด็กขึ้นมาอีกแล้ว เขาจะกลับเข้ามาดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดีเขาไม่ยอมเสียคุณไปอีกแล้วนะ แอมเบสเขาจะกอดคุณไว้อย่างนี้กอดแน่นๆด้วยเขาไม่ยอมห่างคุณไปจริงๆนะเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนอีกแล้ว เขาจะให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาตลอดกาลและตลอดไปด้วยนะ เพราะคุณจะมีความสุขในชีวิตคู่แล้วนะคะ Positive Outlook ให้บอกคุณว่า อย่ามัวแต่สงสัยหรือตั้งคำถามในชีวิตอะไรเลยนะ บางทีเราอาจจะคิดมากเกินไปมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดก็ได้ ให้เราพยายามปล่อยวางมากขึ้นนะคะเรื่องราวที่มันผ่านมาปัญหาที่ชีวิตของ บางครั้งเราอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชีวิตของเราต้องมาพบมาเจอเรื่องราวที่เลวร้ายแบบนี้ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับตัวเรา เดี๋ยวสถานการณ์ที่แย่ๆมันกำลังจะคลี่คลายแล้วนะมันกำลังจบสิ้นไปจากชีวิตของคุณ ให้คุณคิดบวกเข้าไว้ปล่อยวางให้มากขึ้นเพราะคุณกำลังจะได้รับความสุขที่แท้จริงแล้วนะ Here and now past and future คือที่ผ่านมาชีวิตของคุณไม่ได้ง่ายๆแน่ๆมีอุปสรรคปัญหา มากมายที่ให้คุณได้ปรับปรุงแก้ไขชีวิตรุ่มๆดอนๆแต่ตอนนี้คุณกำลังจะก้าวผ่านมันมาได้แล้วนะ อนาคตที่สดใสร่าเริงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมันกำลังรอคุณอยู่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วนะ แล้วเกิดขึ้นตลอดกาลด้วย Orphan บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบตั้งแต่เด็ก เขามีความขาด เขามีความต้องการความรักจากผู้อื่นอยู่เสมอ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คนคนนี้ถ้าเขามีครอบครัวแต่งงานมีลูก เขาไม่ยอมให้ลูกเป็นเหมือนเขาแน่ๆ คือถ้าเขาได้มั่นใจเลือกใครเป็นคู่ชีวิตแล้วอ่ะ เขาอยากมีลูก เขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกัน หยิน จริงๆแล้วตัวคุณเกิดมาเป็นคนมีบุญบารมีมากๆ ในช่วงแรกๆอ่ะอาจจะต้องไปเรียนรู้หาประสบการณ์ในชีวิตมาก่อน เพื่อให้คุณขัดเกลาตัวเอง เพื่อเป็นเกราะป้องกันที่ดีให้กับตัวคุณ ยังไงแล้วผลบุญกุศลที่คุณทำเอาไว้ตั้งแต่ชาติภพที่แล้วอ่ะ มันกำลังจะส่งผลนะ บุญเก่ากำลังจะคืนกลับมาให้คุณ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี จะมีเงินทองมากขึ้น แล้วคนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณด้วยนะ เขาจะเข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ คุณจะถูกรักถูกพิศวาสมากๆ Attraction ช่วงนี้คุณมีพลังงานที่ดีมากๆ คุณสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนาให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณได้ ถ้าในตอนนี้ตัวคุณปรารถนาเฝ้ารอคอยอะไรอยู่ก็ตาม ถึงแม้มันต้องใช้เวลารอคอยก็ตาม คุณอย่าได้ยอมแพ้มันง่ายๆนะ เพราะคุณกำลังจะได้รับชัยชนะแล้วจริงๆ Passion ชีวิตของคุณจะต้องก้าวผ่านความอดทนอดกลั้นมากๆ คุณจะต้องมีความพยายามมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก แล้วคุณจึงจะชนะ มันไม่ได้มาง่ายๆหรอกนะ แล้วมันก็คุ้มค่ากับการรอคอย สิ่งที่คุณเฝ้ารอคอย สิ่งที่คุณทุ่มเทมา มันคุ้มค่าแน่ๆ คุณจะมีความสุขความสมหวังแล้วนะคะ Darkness ความมืด ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาบดบังความสุขของคุณน่ะ มันกำลังจะจบสิ้นลงไป มันกำลังจะเหมือนคุณตื่นจากฝันร้าย ต่อจากนี้ชีวิตของคุณน่ะ มันจะเป็นชีวิตที่จริงแท้แน่นอน มันจะเป็นชีวิตที่เที่ยงแท้ คุณจะมีความสุขความสบายอกสบายใจตลอดกาลด้วยนะ Religious Factor ถึงแม้ชีวิตคู่ของพวกคุณจะแตกต่างกัน หรือมีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตาม จริงๆแล้วพวกคุณเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆ Passion เข้ากันได้ดีจริงๆ จริงๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพวกคุณน่ะ มันก็เป็นผลดีกับตัวคุณเหมือนกันนะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณกลับมารักตัวเอง อยากให้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อนน่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกลับมารักตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว มันจะทำให้คุณมีเสน่ห์เลอค่ามากๆ เหมือนที่ผ่านมาคุณวิ่งตามหาแต่ความรัก เห็นไหมไพ่แนะนำให้คุณกลับมารักตัวเองก่อน ให้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆนั่นแหละนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรักคุณนะ ถึงแม้จะมีเรื่องราวปัญหาอุปสรรคมากมายในชีวิตของคุณก็เพื่อให้คุณกลับมารักตัวเองถ้าคุณกลับมารักตัวเองแล้วสิ่งที่ดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะ หรือให้คุณปล่อยวางสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆที่มันบั่นทอนจิตใจของเราออกไปให้หมดนะ เอาพลังงานที่ดีๆกลับมาดูแลใส่ใจ ให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น นั่นแหละนะคือสัญญาณบอกว่าคุณกำลังจะก้าวผ่านบททดสอบมาได้แล้วจักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีๆให้คุณแล้วนะ สิ่งที่คุณเฝ้ารอคอย สิ่งที่คู่ควรกับคุณน่ะ เพราะมันเป็นของคุณอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลาที่ใช่ยังไงมันก็จะกลับมาหาคุณแน่นอน แล้วคนคนนี้เขาจะกลับมาอยู่กับคุณจนแก่เฒ่า พวกคุณจะไม่จากกันไปไหนแล้วนะ เพราะพวกคุณคือคู่แท้คู่ครองตัวจริงของกันและกัน พวกคุณจะมีความสุขความสงบในชีวิตมากขึ้นด้วยนะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ